สวัสดีทุกคนเมื่อน,นีนได้สิพาเห็ดขนมดอกจอกใบเตยเนาะขั้นตอนการเห็ดง่ายๆเนาะทุกคนไม่ยันเห็ดน้ำเง้กันเลยเนาะอันนี้เป็นสูตรที่ว่าได้เห็ดขายอ,ยอเมริกาเลยเนาะแต่ว่าได้เห็ดเป็นดอกน้อยเด้อนะดอกจอกมันจะมีสามขนาดใหญ่ยายกางน้อยแต่ว่าได้ขายได้เห็ดดอกน้อยเนาะหาดอกตะกรองทำว่าเบึงส่วนผสมเนาะก็คือจะมีแป้งข้าวเจ้าสองร้อยกรัมแล้วก็แป้งมันสองร้อยกรัม เ้าก็จะมีแป้งสาลีอนเนกประสงค์100่รยกรัมเขาจะเอาของแห้งเนาะมาผสมใส่กันก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาใส่น้ําตาลเนาะน้ําตาลเขาใส่130ร้อยสากรัมตัวนี้ไผ่มากกว่นมากจางปรับเปลี่ยนได้เดอร์นาตตามใจผู้มักแลก้วก็เกลือเกลือหนึ่งหนึส่วนแซ่อมซาเนาะ รือว่ายุบอนึงยุบมือนึงน้อยๆเนาะประมาณนี้เนาะอันนี้คือได้แบบเรลึองแล้วนะก็เลยว่าบบต้องบบต้องแบบตวงเนาะแล้วก็คนทุกอย่างของแห้งทุกอย่างเนาะให้เข้ากันดีเป็นที่เยี้ยมห้อยแล้วบบให้แบบว่าเกลือจุ่มบนหนึ่งน้ำตาลจุ่มบนหนึ่งเนาะเนาะบ่จำเป็นต้องหอนกระดาเดอทุกคนเนาะคนๆแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำมันเนาะน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันกระด้เดอเนาะสีบงแกงเนาะ แล้วก็ใส่ไข่เป็ดเนาะสองนวยถ้าบุมีไข่เป็ดกระใส่ไข่ไก่ก็ได้เลยทุกคนเนาะแล้วแต่ว่าเฮามีอีหย่างนะมีส่วนประกอบอีหยังนะเนาะได้กระแจ็คพอตเนาะเมื่อนี้ซื้อไข่เป็ดครับเป็นอ่าไข่เป็ดสองอ่าสองมอนบอกก็จะเอิ้นที่ว่ามีอ่าไข่แดงสองนวยนะเือก็จะว่สิโชคดีมาสันนิษฐานว่าเจอเออบูฮานว่าเพิ่นว่าว่าสันนิษฐานจะเป็นผายเพิ่นพูลนั่นน่ะกับบุ้งกันเ <laughs> อาไปจังัจนแหละเนาะแล้วก็ตีไข่ให้มันแตกคนๆให้มันแตกเนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาจึงมาใส่ส่วนผสมตัวอื่นๆลงตามหลังเนาะแล้วหลังจากนั้นน่ากจะ,ะหยองซามแป้งขึ้นใส่ตุ๋นสิงสั่งเนาะน่ากจะมาใส่กะทิเนาะสองร้อยกรมนะัมเนาะกะทิสดคือบ่มีนอทุกคนอยู่อเมริกาเนาะมีแต่กะทิกล่องเนาะได้ใส่ของอร่อยดีเนาะกะแซบคือกันกับมันคือกันเนาะมันยากนะทุกคนที่ว่าจะต้องไปซื้อหมักเ้าแล้วมาขูดมาแบบ คือบ้านเฮาอะนะใหุ้ดๆอย่างเช่นนะมันมันมันยากหลายเอออยู่มิกาเนี่ยมันมันบริขคือบ้านเฮามันบริสุทธิ์หลัดด้กับบริมีมะพร้าวเนาะต้องได้เอามะพร้าวกองเนาะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำใบเตย360กรัมน้ำใบเตยแบบเข้มข้นตัวนี้คือดับปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะเขาปั่นเอาเข้มข้นคากๆเนาะมาเทกเลยส6 0ยกกรัมตองดีๆเนาะประมาณนั้น อันนี้ได้กับแบบสั่งไปนาเลยได้กับเบิรงตัสซิงไปนาเ้อเพราะว่าได้เอาซิงใส่ในกล้องสามทำเป็นผู้ให่แบบว่ายัางยังแบบบุลึษโบธนัดกะสั่งตวงไว้ใช้ช่วยใส่อย,อย่างตั้งหาะกกระถอกลงเลยเนาะอันนี้คือแบบเฮ็ดแนวมักไงทีนี้ขี่ค้าน่ะนะ <c oughs> ค่อยๆตวงค่อยๆสั่งเอาประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่งาดำลงไปเนาะสามบวงแกงเนาะแต่ว่าไดาจะใส่แบบเออ โผลงไปก่อนประมาณหนึ่งบวงแล้วนั้นเราค่อยเวลาเห็ดค่อยทยอยเติมเต,มติมเอานะเนาะแล้วก็คน,นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะให้คนจนแบบน้ําตาลมันละลายเมื่อพื้นด้วทุกคนน้ําตาลละลายเมื่อแป้งเปิ้งแบบโบไห่แป้งมีเป็นพงเป็นอย่างแล้วนะเอาคนอยูันแหละเนาะกะจนกล้ามแขนขึ้นเพลาแต่กัถนัดแล้ว <laughs> พอลูกค้าสั่งออเดอร์หลายเนาะวันนี้ลูกค้าสั่งทั้งอดอกจอกใบเตยแล้วก็ ดอกจอกอ่าตัวอ,อากาทิธรรมดาเนอะ,อะรวมกันแล้วอห้าสิบกองเนาะแล้วก็ได้เอาไปวางขายยูฮานอีสามสิบกล่องคือมื้อนี้ต้องเห็ดแปดสิบกองแล้วก็กะหรี่พับอีกเนาะกะหรี่พับไก่ก็คือเห็ดแล้วก่อนหน้านี้แล้วเนาะ,ะแต่ว่ามื้อหน้าก่อนเด้อดัถ่ายลงคลิปให้เบิ่งว่าสูตรที่ได้เห็ดขายอยู่เมิกาเป็นจังได๋นะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ถ่ายขนมดอกจอกให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะว่าสูตรที่ได้เห็ดขายแล้วก็เห็ดส่งอยู่เมิกาเป็นแบบใดเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนคนคน ไปย่าน,นแล้วเนาะถ้าแบบว่าสีมันแบบโบเข้มโบแบบจางพดเนาะเขาสามารถใส่สีเขียวเนาะผสมสีผสมอาหารเลยนะยอดสใส่ลงได้อีกได้เนาะอันสามยอดสี่ยอดกระวาไปเนาะเพื่อให้สีมันแบบว่าเข้มขึ้นอีกเนาะได้เด้อเนาะตามใจผู้มากตามใจผู้เฮ็ดเลยเนาะด่างกยอดคือกันเนาะเพื่อให้สีมันมันเด่นสีมันงามขึ้นนะนะทุกคนเวลาเขาทอดแล้วอะนะเนาะได้ก็จะมาค้นต่อนะคนจุดน้ำตาลละลายเมือนะ่อเนาะ แล้วหลังจากนั้นได้กก็จะแลปแพ็กไว้เนาะแลปแพ็กแล้วก็พักปะไว้ประมาณ30นาทีถึงจะมาเห็ดถึงจะมาะจุ่มพิมพ์ทอดอีย่างเนาะประมาณนี้ลอทุกคนเนาะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาข้างน้ำมันด้วยไฟกลางเนาะแล้วก็เอาพิมพ์มันจุ่มลงพิมพ์หั่นคันป็นพิมพ์ไม่ไหมเ่ะนะต้องจุ่มไปเมืคืนทุกคนแบบว่าแ่น้ำมันไว้ข้างคืน้อแต่วันนี้มันพิมพ์เห็ดหลเถื่อแล้วนะเนาะวันนี้ได้กก็จะมาเช็คน้ำมันเนาะว่าน้ำมันฮ้อนหรือยังเขาก็จะจุ่มลงไป ประมาณนี้เนาะทานน้ำมันอันที่หนึ่งอันที่สองเ่ยจะยังบวคอยโอเคจะยังน้อยยังหยั่งอ่ะนะเพราะว่าเขาเขาแทกน้ํามันมานนะประมาณอันที่สามที่สี่ไปนะเออจะเริ่มแบบว่าคงทีจะเริ่มทอกันแบบหนาอย่างคณะประมาณนี้นี่ก็ถือว่าน้ํามันแบบว่าเออเริ่มโอเคขึ้นแล้วเนาะน้ำมันก็เริ่มฮอนเริ่มหยั่งแล้วเนาะนี่เนาะในอันที่สองก็ยังแบบเออบวกลายแค่นะ เร,เริ่มอันที่3ไปนี่เริ่มโอเคเริ่มงามเนาะแล้วก็จะพิกมันในได้ทุกคนได้ไฟออนเนาะไฟออนพิกมันอยู่หันเลยเนาะประมาณนี้เดี๋ยวได้เฮดห้เบิเบ่งอีกข้างหนึง่งเนาะนี่อันนี้คือเริ่มอันที่3ที่4ไปแล้วก็เริ่มแบบอันทอกันเริ่มแบบคงทีหลังจากที่ว่าเขาจุ่มแล้วเนาะหลังจากที่เขาเอาพิมพิมจุ่มน้ำอ่าน้ำดอกจอกแล,แล้วเขาต้องเอาพิมพ์แซน้ํามันไว้พร้อมได้ทุกคนนะเนาะเพื่อว่าให้อ่ามันห้อนพิมพ์ห้อนก่อนแล่าค่ มาจุ่มอีกหนึ่งเนาะประมาณนี้เนะเาะเขาถอดออกปุ๊บแล้วก็เอาพิมพ์มันจุ่มไว้น้ำมันให้พิมพ์ฮอนหลังจากพิมพ์ฮอนปุ๊บเขาจริงเอาพิมพ์มาจุ่มน้ำขนมดอกจอกค่ะเนาะแล้วก็ค่อยไปทอดอีกครั้งหนึง่งมันก็นจะประมาณนี้นี่เนาะหลังจากพิมพ์ฮอนปุ๊บดาก็จะมาจุม่มการจุ่มก็คือบ่าต้องจุ่มพิมพ์ให้จัาแล้วทุกคนต้องต้องจุ่มประมาณ99%เออจงไว้1%ถ้าเขาจุ่มพิมพ์ให้จัาเลยนะ อันค้ออันนมดอกจอกค่ะมันจะบ่อออก้อทุกคนมันจะบ่อออกจากอ่าพิมพ์คือมันจะติดเลยสุกไม่หั่นเลยเนาะเดี๋ยวได้เห็นให้เบิ้งเป็นตัวอย่างเดีนะ๋เนาะนี่เนาะคือเขาจุม่มนบบเขาจุ่มแบบเต็มเลยนะจุ่มเต็มปิดปิดทางออกเลยนี่แล้วเวลาเขาทอดคือบ่อออกสันจะไหนกับบ่อออกสันจนน้ำมันเด่นใช่ไหมคะบ่อออกเนาะเออเพราะว่าเขาจุ่มปิดทางออกมันเนาะประมาณนี้มันขนมมันออบไ,ได้เนะนาะดังน,นันะ้นเนาะเวลาจุม่มเขาต้องจุ่มประมาณ99% ประมาณนี้เนาะจงไว้หเปอร์เซ็นต์เพื่อทางออกของใครขนมมันลุดออกนะทุกคนนี่ประมาณนี้เห็นป่านะเรียบร้อยเนาะอันนี้สําหรับมือใหม่เดอ้อถ้าเป็นไผรที่ว่าแบบเห็ดเป็นอาซีบหรือว่าลืง่งหรือว่าเก่งแล้วกะโอ้ยเนาะกับว่าได้กับว่าสอนจระเข้ลอยน้ำแล้วเนาะพอได้กับว่าเก่งได้กะพอเห็ดได้เนาะเห็ดย้อนใจมากแน่แล้วกะแบบยูล,ล่าวางๆเบิงลูกแล้วกัอุย้ยได้เลยได้เสริมได้เงินเพิ่มประมาณนี่เนาะ ดีกว่าสิมานั่งบ่งหนังเกาหลีหนังจีนแล้วก็ให้น้ำตาบดูตะโปอันนั้นเคยเปลี่ยนในสมัยโควิดเนาะนี่ประมาณนี้นะทุกคนเฮ็ดไปกระมวนไปได้ทุกคนหลังจากซุกแล้วเราก็จะมาคีบออกมาห่อนๆเลยเนาะแล้วก็เก็จะมามา,มาพื้นดอกมันออกแบบเขาคมใส่อย่างก็ได้ที่แบบเป็นแบบ เป็นจ่วยขึ้นบอ่อหรือว่าอีอย่างเช่นะเพื่อให้ดอกมันพือ้ออกในประมาณนี้นักก็จะมาซันน้ํามันออกกบอับบ่อห้อนได้ทุกคนทุกคนว่าอุ้ยคือสีห้อนไว้น้ามันฟอดอยู่กบับบ่อได้ละกะบับบ่อห้อนได้ธรรมดาหรือว่าเป็นน้ําลึงละบอ่อหรือว่าจากไหนอะนะเออนี่นักก็ฟิดฟีดน้ำมันออกก็จะมาคมให้ดอกมันพื้ออกให้มันงามอะนะให้ดอกมันพื้ประมาณนี้น,น,น,นี่เนาะนี่เราเห็ดให้เบ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะกับบ่ฮห้อนมือได้ทุกคนวอาอุ้มันก็ฮห้อนมือตอกระบ่อได้ละ มือด้านละมั้งเพราะว่าเห็ดเกือบเห็ดทุกมือเกือบว่าสองมือเห็ด่หนึงหรือว่าหรือว่ามือเรียนมือนะทุกคนเพราะมันขายดีเนาะดาเห็ดบางขายยูฮานแล้วก็เห็ดทรงยูฮานเอเชียเห็ดทรงยูตลาดเอเชียแน่แล้วก็มูคูซังแน่อย่างประมาณนั้งเซียนนะเนาะเกือบว่าบ่มีมือวางเนาะนั่งเห็ดเกือบทุกมือมือนี่จนแบบน้ํามันเต้นใส่แบบวงเธอแบบเห็ดอื่นแล้วน้ำมันเต้นแบบเเี่วใส่เพื่อใส่อย่างเซียนนะมือนี่จนแบบว่าโอ้ยแป้วจันแล้วแหละ ประมาณนี้เนาะเห็ดเห็ดไปกระมวนไปทุกคนรีแลกพผ่อนคลายไปเนาะถ้าบูมีอย่างเห็ดนะอยู่บ้านละลาเบิงลูกนะเซ็งได้ทุกคนเป็นโลกซึมเศร้าเป็นอียงได้ขึ้นหันขึ้นนี่ได้แต่นี่บูมีเวลาขึ้นเลยจ้าตื่นแต่หกโมงเศร้าเห็ดอาหารให้ลูกทรงลูกไปเฮียนกับหมาตีปอกตีแป้งเห็ดขนมเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะเรียบร้อยแล้วจ้นะเนาะขนมดอกจอกใบเตยเนาะหอมหวานมันความหวานปรับได้เนาะเพิ่มได้เนาะตามใจคนเห็ดคนมากเลยกรอบดนุนเนาะแลบแพกเก็บใส่กล่องเนาะเก็บได้เป็นเดือนทรงเดือนเพราะว่าถ้ามันโบถึกล้มมันก็นจะกรอบตลอดไปหันเนาะสำหรับขนมดอกจอกเนาะ สูตรของดาประมาณนี้แหละทุกคนลองไปเห็ดบังเดอเป็นสูตรที่ได้เห็ดขายอยู่เมิกาเนาะสีก็งามเนาะประมาณนี้แต่มื้อนี้หนาได้เห็ดอันนั้นเป็นใบเตยแล้วก็เห็ดเป็นกะทิพร้อไมได้ลูกค้าสัง่งบรเห็ดแต่ดางเดียวเดอมื้อนี้เด้อมื้อนี้แปดสิบกล่องลลัวจ้าคุณบะเล้งแต่แปดโมงเก้าโมงยังพุนอะแต่เช้าสองโมงหากก็ได้กินข้าวเพราะเห็ดหลายอย่างแน่เออโมทั้งข่างกระต้มอันขนมมันต้นแน่อยากสะมาปีนะเออเนาะ ประมาณนี้อันนี้เป็นบันอันนี้เป็นอันดอกจอกกะทิเนาะนี่ก็จะประมาณนี้สนะีเนาะนี่แล้วหลังจากนั้นได้กลับมาแลปแพ็กใส่กองเนาะก็คือกลองหนึ่งห้าดอกกลองหนึ่งห้าดอกเนาะกองซํำนี้แหละคือกองมันนะ่ะต้องแบบบรให้อากาศเข้าบรหไหมีลมเข้ามันจะเก็บไว้โดนเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนผลจะกรอบตลอดเนาะสำหรับสูตรด้าคันลมเข้าอะนะก็คือแบบโุ้ยมือที่สองที่สามก็เริ่มแบบ อ่อนโบอกรบแล้วนะแต่ค่ะเขาแลปแพ็กดีล้มบวเขาก็ได้เป็นสองสาเดือนพุ่นเดอ้อทุกคนเนาะนี่ประมาณนี้กล่องนี้เนาะหดอลลาร์ 6, จ้ากล่องนี้เนาะจะมีอยูหาดอกเนาะเรียบร้อยจ้ะและ้วเด็กก็จะติดซื้อใส่พร้อมซื้อเป็นภาษาอังกฤษของเพิ่นนอ Power Cookie, นแมนอ่าโรตัสฟลาเวอร์คุกกี้เนาะประมาณนี้แล้วอันนี้มันกะรีพับอ่ากะีพัไก่เนาะประมาณนี้อันนี้มันกล่องนี้เห็นมันอ่าสามสิบห้ากล่อ,องเนาะ นี่เกี่ยมไปทรงแล้วจ้าเนาะนี่คืออาซีพเสริมอีกอย่างหนึ่งในอเมริกาเนาะขอบจนใจหลายๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อเพื่พอเป็นกำลังใจ